ใครตามหาหัวคีบร้อยยี่สิบมาแล้วนะคะ ใครตามหาอยู่ คีบเหล็กคีบไม้ได้ค่ะ ใส่ พี ซี นะคะ ผมจะวัดความโตของสลักให้ดู สลักตัวบนนะ หกสิบห้ามิลนะ ไม่ค่อยชัด แล้วล่าง ล่างหกสิบนะคะ สลักหกสิบ เดี๋ยววัดความ ความยาวของสลัก เดี๋ยวหาไม้บรรทัดครับ ต่อค่ะ ความยาวของสลัก ตัวบนนะคะวัดจากปลายปีกก็ได้ประมาณ ถึงปีกมัน สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเซนนะ อันนี้ก็วัดจากจุดสุดปลายปีก จากปีกเลยนะคะ ประมาณสามแปด สามเก้าค่ะ ใส่ พี ซี นะ เอส เค ไม่ได้ ลองดูนะคะ อันนี้ใส่ร้อยยี่สิบนะ เก่านอก ตั้งราคาไว้ สี่หมื่นสองพัน เนาะ ส่วนตัวนั้นใส่หกสิบ ตัวนี้ สามหมื่นเก้า ตัวนี้สี่หมื่นสองพัน ใครสนใจทักมานะคะ ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด ห้า ค่ะ คีบเหล็กคีบไม้ได้เลย